ก่อนขึ้นดอยแล้วต้องมาถ่ายกลางคืนกลางคืนจะสวยกว่านี้
ก็
เดี๋ยวขึ้นดอยไปนู่น อ่ะ ไม่ได้ไปทางนี้ ดูฝีมือ
ไปวิ่ง
อ่ะวิ่งดิ ก็วิ่งเลยดิวิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
วิ่งดิ
ไม่รู้ทาง
วิ่งไปเถอะ มันจะขึ้นดอยไหมอ่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆสวนสัตว์เชียงใหม่ ไปดูต่อ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อะไรวะแค่แค่นี้หอบแล้วเหรอ นี่ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
งวดเนี้ย เขาจะไม่เจ็บเล็บ
เดินไปเถอะ
ตอนดาวฮิลอ่ะ เราจะไม่เจ็บ
เดินขึ้นไปก่อนนะ
ไม่ถามล่ะไม่ถามว่าเขาทำไมไม่เจ็บ ถามสิ
ยังไม่บอกเดี๋ยวให้ดู
ไม่ ถามสิว่าทำไมไม่เจ็บ
เอาไม่ไม่เจ็บครับอ๋อรองเท้าใหม่
ไม่ใช่ เพราะว่าเล็บเราไม่มีแล้ว
อ๋อคุณเป็นพิการเออใช่เล็บหลุดนี่หว่า เดี๋ยวมาดู รองเท้าใหม่ด้วยครับมิชลิน
ดูไหม
อ้าวมิชลินเอาดูว่ามิชลินได้ไหม อ่ะ หนึ่งจุดสองกิโล เดินจากคอนโดมา ไม่ตาล อิดโรยแล้ว อ่ะไปไปต่อ เกาะถนนไหมครับ
เกาะ ไหน
คุณมิชลิน เขานี่ เท้า จ้าเอ๋ <coughs> ช้าจังได้ยินเสียงอะไรยัง นี่ น้ำตกผาลาด มีเสียงน้ำมาแล้ว เนี่ยขึ้นไปแค่กิโลเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดเอง เป็นไง หนาวจน
เหงื่อตก
นี่เหรอเนี่ยเบิร์นโซนสองทางก็เดินง่ายๆนั่ง แล้วคิดว่ามันจะรับน้ำหนักคุณได้ไหมเนี่ย
อันนี้เหรอที่เรียกว่าหินเรา
อืม ไปเรื่อยนะ
วัดแล้ว
ยังไม่ถึง
ใช่ไหม
นี่แค่
อ้าว
สะพานไม้ไผ่
อะไร
ข้ามสังสารวัฏ เราจะไปวัด
ว้าว ฝนตก เฮ้ย
ถ่ายมุมนู้น
ดมก่อน
ไปถ่ายมุมนู้นเห็น ชัด นี่เดินมาจากคอนโดแค่ สองจุดหก กิโล อ่ะแล้วเราก็ไป เดี๋ยว ตัด เข้าถนนครับ
ตัดทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาขึ้นตัดขึ้นเทรลไป นี่ดู เขาก็มาวิ่งกัน เดี๋ยวอะไรครับ
ไอ้
คุณ
คุณฝนบอก
หมัว มีถ้าเดินทางนี้กับทางนี้ทางนี้ก็ได้เลย
โอ้ทางนี้ดีกว่า
นี้ดิไป ค่อยๆเดินไป
จะบ้าป่ะ
เนี่ยสนุกดิ ไป เดี๋ยวเขาจะรอถ่ายตอนคุณ
ลื่นเหรอ
ลื่น ไอ้มิชลินลื่นได้ไง เดี๋ยวออนมันแซว อ่ะเราจะดูว่ามิชลิน จะขึ้นได้ไหม ส่วนกู <laughs> ออนคราว ตะกายไหวไหม เนี่ยตะนาวสีเป็นแบบเนี้ย
จริงเหรอ
สามกิโล แบบเนี้ยสามกิโลคุณ <laughs> คิดดูแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย
เล็บหนู อ๋อ ทางนี้ดิ นี้ทำไมไม่ขึ้น
ก็ทางนี้แหละดีสุดแล้ว โอ้ยโอ้ย ยูริต โอ้ย โอ้ย สวยงาม คุณไปยืนตรงระหว่างกลางเนี่ยถ่ายรูปให้ เอาไหม เนี่ย เห็นมอก สภาพเป็นไงบ้างครับ เกณฑ์ห้าร้อยยี่สิบเก้า หน้า หน้า
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ได้ จะเป็นนางไม้เนี่ย จากตรงนั้นมา แล้วก็มาโผล่ โค้งขุนกันแล้วขึ้นไปดอยสุเทพ ถึงแล้ว ครั้งแรกในชีวิตที่มาด้วยขา <laughs> นั่งรถอย่างเดียว วัดพระธาตุดอยสุเทพ เอาเดินไปดิ
เดี๋ยวดิ พักแป๊บดิ โห พี่จะให้ขึ้นอย่างเดียวเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เบ็ดเสร็จ ห้าจุดหนึ่งเก้า กิโล ห้าจุดสอง เกณฑ์หกร้อย ชอบ เช็คอิน ได้โปสการ์ด อืม มา เด็กมาก
ใช่ เสือ เนาะใช่ไหม เสือใหญ่เสือใหญ่สูง
เสือที่แบบมองไม่เห็นเลย ที่เราไปที่ เดินมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวจะเดินลง วิ่งกันนะวิ่งจริงเลยนะ เขาไม่รอกันแล้วนะ วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ
เฮ้ยเชือกหลุด
ต้นไม้ใหญ่มาก ว้าว ต้องมาเชียงใหม่เวลา ไม่เจอต้นนี้ เดี๋ยวมาดูอีหลี ลงเขา มิชลินทำงาน โหนไปเกาะ ไปต่อเลยต่อเลยเอาลงไปไปดิไปเลย ไปเลยเชิญครับอีหลีเอาเอา
เฮ้ย
ขอทางไหนขอทางไหนเอาลงไปเอาเอากระโดดแหมทีนี้วิ่งนะไอ้เมื่อกี้แรงยองแยะแหมทางนี้ก็วิ่งได้เลย
ทางวิ่งวิ่งได้ แต่ว่าเมื่อกี้
ขอทางไหนขอทางไหน ลงไปลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าระวังสะดุดนะ เมื่อกี้ มันเป็นทางชันมาก ต้องกล้าวิ่ง
ทีนี้โอวิ่งเลยเว้ยฟิตวะ มิชลิน
มิชลินเขาดี
เดี๋ยวไปต่อตรงนู้น ลงมา สายทีเออวิ่งลงมาเลยอย่าอย่าเบรก อ่อนวะ
มันชันนะคุณ
ขี้ขาดเฮ้ยมันต้องกล้าอย่างนี้อ่ะดู
โอ้
อ่ะ ปล่อยขาลงมา อย่าไปเบรกแล้วเบรกยิ่งแม่งเดินเป็นเพนกวินเลย
กลัว
มันต้องกระโดดลงมาเลย
กลัว กลัวลื่น
<laughs> อย่าไปทางนู้นนะมานี้ก่อน <laughs> เอาเอามาดิ มาดิ ปล่อยขาให้ถี่ลงมาเลย
ได้แล้ว ทางไหนจัง
ทางนี้
อ้าว
เอาเลย
ก็ลงทางเดิมมาสิ
มันก็มีทางเดียวแล้วจะมี เอาเข้าไปก่อนไหมล่ะหรือว่าจะไปก่อน
คงต้องลงตะแคงอย่างนี้เวลาลง
แหมถือว่ามีเป็นมิชลินนะ ถือว่าเป็นมิชลินนะ ถือว่าเป็นมิชลินนะ
เว้ย เว้ย
ถือว่าเป็นมิชลินนะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องทางนี้ โอเค
ก็จะรอถ่ายให้คุณคว่ำเนี่ย จะรอช็อตคว่ำเนี่ย
เดี๋ยวคนถ่ายอ่ะจะคว่ำก่อน เพราะคนถ่ายอ่ะไม่ดูทาง
คนถ่ายมันระดับโปรแล้วครับ นี่ไม่ความโว้ยรอด มาเดี๋ยวเรากลับทางเดิมไปวัดผาลาด
มันมากเลยค่ะแม่
คาเฟ่ครับ ลองชิมเลย อ่าแล้วเดี๋ยว
น้ำชาร้อน
ลองชิมเลยครับ อะไรอร่อยครับ <laughs> กินก่อนครับ ภาพนิ่ง กล้องเลย อ่ะ
ก้มต่ำก้มต่ำ
โดดโดดดิโดดโอ้โหไม่ไม่เท่เลย โดดโดดโดด
ไม่โดดหรอ
โถ่แม่ โอ้ จะถ่ายรอถ่ายใครแม็กออกมาแล้ว หนึ่งวันกับการทัวร์ สนุก สนุก โดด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 
เย้
เฮ้ย โอ้โห พ้นแล้วครับ ยังอีกโลนึงเอาวิ่งต่อ